Home Isolation ผู้ป่วยโควิด แยกกักตัวที่บ้าน ทำอย่างไรถึงจะปลอดภัย หนึ่ง ห้ามออกจากที่พัก และปฏิเสธผู้ที่มาเยี่ยมที่บ้าน สอง เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร สาม แยกห้องพัก ของใช้ส่วนตัวกับผู้อื่น หากแยกไม่ได้ ควรอยู่ให้ห่างจากผู้อื่นมากที่สุด สี่ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน ห้า สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหากไม่ได้อยู่คนเดียว หก ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลทุกครั้ง หลังสัมผัสสิ่งของต่างๆ เจ็ด แยกซักเสื้อผ้า รวมไปถึงควรใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่น Home Isolation สำหรับผู้ป่วยสีเขียว หรือที่แพทย์ประเมินแล้วว่าสามารถรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้